ค่ะเดี๋ยวเรามาทำวิธีการเพิ่มกระเป๋าลงใน เพิ่ม Account นะคะสำหรับญาติพี่น้องเราหรือว่าคนที่เราดูแลกระเป๋า Waves Exchange นะคะให้กับเพื่อนญาติพี่น้องของเรานะคะ เพิ่มหลายๆใบอยู่ใน มือถือเครื่องเดียวเนาะอันดับแรกเข้ามาในแอปปุ๊บนะคะ เราก็เจอหน้านี้หน้าแรกให้เรากดไปที่ขวา ข้างล่างนะคะ เป็นการ setting นะคะ แล้วก็เลื่อนไปข้างบนสุดเลยจะเจอนะคะ ข้างล่างคือการ logout ออกจากระบบนั่นเองกดไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราไปเพิ่มนะคะ เพิ่มบัญชีตรงนี้นะคะ นับจากบรรทัดที่ 2 ขึ้นไปข้างบน ตัวนี้คือของแพนจะเป็นมี2บัญชีแล้วต้องการเพิ่มอีก1นะคะ จะให้ญาติพี่น้องเราเพิ่มอีก1กดบวกข้างบนค่ะ ต่อไปนะคะ บรรทัดที่ 2 นับจากข้างล่างค่ะ กดไปเลย แล้วก็เลือกสีนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อ Account อันนี้คือการตั้งใหม่หมดเลยนะคะ อันนี้คือการสมมุติเนาะ สมมุติคือสร้างมาเพื่อที่จะ บอกวิธีการนะคะ บรรทัดที่ 2 เขาให้ใส่ password 8 หลักนะคะ เสร็จปุ๊บ ใส่ซ้ำเหมือนเดิม อันนี้ก็คือเราก็จดไว้ด้วยนะคะ กดทูข้างล่างปุ๊บต่อไปเขาจะให้เราจำวลีนะคะ 15 คำ ให้เราเตรียมจดเลยนะคะ ก็กด backup ไปปุ๊บ สีน้ำเงินคราวนี้เป็นวลีตัวนี้ให้เราจดเรียงลำดับจาก1ถึง15 นะคะ เรียงให้จดใส่สมุดไว้ในที่ที่ปลอดภัยเลยนะคะ ห้ามหายตัวนี้ ให้จดตั้งแต่1ถึง15 เรียงลำดับ ค่ะ เมื่อเราจดเสร็จแล้วนะคะตัวนี้จะบอกไว้เลยว่ามันคือกุญแจสำคัญเลยนะคะ ห้ามหายเด็ดขาดจดไว้แล้วก็เก็บไว้อย่างดีนะคะ เมื่อเราจดเสร็จแล้วปุ๊บนะคะ เรียงให้ถูกปุ๊บเสร็จแล้วกดสีน้ำเงินข้างล่างค่ะ ต่อไปเลย คราวนี้เขาจะให้เรียงคำที่เราจดไว้เมื่อกี้ค่ะ ให้เรียง1ถึง15 ให้ถูกต้องนะคะ เรียงลำดับเดี๋ยวแพนก็จะ เรียง ตามที่จดเมื่อกี้นะคะ เสร็จแล้วปุ๊บพอเราเรียงถูกต้องจะขึ้น confirm ให้เรากด นะคะ สีน้ำเงินข้างล่างกดไปเลยค่ะ คราวนี้เขาจะให้เราตั้ง password เวลาเราจะเข้าระบบนะคะ เราก็ตั้งไปเลย ที่เราจำได้นะคะ2 ครั้ง แบบนี้ เราก็จะได้อีก1 Account นะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ ปุ๊บกดถัดไป นี่ค่ะ ก็คือกระเป๋าของเราใบใหม่แล้ว คราวนี้เราจะมาดู ที่ ของเราทั้งหมดมันมี 3 ใบขึ้นหรือยังไปที่ setting อันเดิมนะคะ ไปข้างล่างสุด log out ออก คราวนี้เราจะมาดูว่าเมื่อกี้มันขึ้นหรือยังนะคะ Account ที่ 3 sign in นี่ขึ้นมาแล้วนะคะ กดเข้าไปได้เลยกดเข้าไปปุ๊บก็ล็อกอินเข้าไปเมื่อกี้ที่เราตั้งรหัสผ่าน ก็ได้ขึ้นมาแล้วแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะไปส่งเอาเลขกระเป๋านะคะ ไปส่งเพื่อรับเหรียญนะคะ เราก็ไปตรงที่บาร์โค้ดข้างบนนะคะ เพื่อที่จะ Copy เอาลิงก์เนี่ยไปส่งที่ ห้องส่ง ขอรับเหรียญนะคะ Copy ไปเลย เราก็จะได้เลขกระเป๋าของเราแล้วนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เวลาล็อกอินออก เราก็เลือกบัญชีออกปุ๊บ แล้วเราก็จะมาเลือก sign in ใหม่ แล้วเราก็จะเข้าระบบอันไหนเราก็เลือกเอานะคะ ประมาณนี้ค่ะ